สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬตอนเย็นๆครับผม FC มาดูไก่ครับผม ไก่ต่อบ้านเราครับผม ไปเดี๋ยวพาไปชมครับผม ให้ข้าวไก่ครับผม ก็นี่ครับผม มาชมครับผม นี่ครับผม งามๆเลย ประดู่ก็มีครับผม เลี้ยงเพื่อประกอบอาชีพครับผม นะให้ FC ครับผม ให้ FC ดู สำหรับคนรักไก่ครับผม สวัสดีตอนเย็นๆครับผม นี่ครับผม เป็นแก้มขาวครับผม แก้มขาว ก็สามารถสอบถามได้ครับผม พูดคุยกันได้ 0854653068 ครับผม กำลังให้ข้าวไก่ครับผม ไก่แจ้สร้างรายได้สร้างอาชีพครับผม กำลังเป็นหนุ่มครับผมนี่ นี่ครับผม เพราะช่วงนี้ต้องเอาไว้ในคอกเขา เอาไว้ในเล้า เราจะไปกินข้าวที่ทุ่งครับผม กลัวกินข้าวที่ทุ่ง ข้าวที่เราปักดำไว้นี่แหละ นี่ก็ให้ข้าวไก่ครับผม เดี๋ยวเขาไปกินของชาวบ้านก็ไม่ดีครับผม เดี๋ยวเขาว่าอีก เราเลี้ยงไก่เราดูแลครับผม ดูแลไว้ เพราะว่าข้าวก็อยู่ที่เดิม ช่วงนี้ก็ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวครับผม อันนี้ส่วนหนึ่งครับผม อีกส่วนหนึ่งก็มีเยอะอยู่ ส่วนมากจะเป็นหนุ่มๆครับผม หนุ่มๆ ไก่บ้านก็เอามารวมไว้ครับผม ว่ากลัวไปกินข้าวชาวบ้านครับผม สอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ท่านที่รักไก่ต่อครับผม หนุ่มๆ ครับผมเนี่ย ออกประดู่ หางชัยสวยครับผม ยาวมาก ตัวนี้สวยครับผมเนี่ย สวย ออกลูกผสมก็มีครับผม ชมฝั่งนี้ครับผม จะได้ชัดหน่อย เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวก็ต้องเอาไว้ในเล้าครับผม นี่ออกประดู่ครับผม ออกประดู่ น้องไก่ก็อายุประมาณ 4-5 เดือนครับผม ถึง 6 เดือน รุ่นๆ ราวๆ นี้ครับผม สอบถามพูดคุยกันได้ทางไลน์ครับผม 0854653068 คนรักไก่ต่อครับผม ก็แอดร้านครับผม บ่าวบึงกาฬครับผม พูดคุยกันได้ สอบถามกันได้ครับผม เพราะช่วงนี้ก็ฤดูเก็บเกี่ยว เพราะช่วงฤดูเอาไก่ออกไปเที่ยวครับผมเนาะ คนที่ออกไปเที่ยวก็ขอให้มันหมานครับผมเนี่ย ตัวนี้เป็นเยียครับผม เหมือนไก่สองเพศครับผม ตัวผู้ตัวเมีย ด้านบนก็มีครับผม จะทำหลังคาไว้ให้อย่างดี นี่ครับผม นี่ตัวนี้ออกลูกผสมหน่อยครับผมเนี่ย ผสมหน่อย งามๆ ครับผม หางยาวครับผม เป็นไก่ต่อครับผม พันธุ์ไก่ต่อ ไก่แจ้ไก่ต่อ ด้านบนครับผม จะมีที่เขานอนครับผม เลี้ยงเพื่อประกอบอาชีพครับผม สร้างรายได้แก่ครอบครัว แก้มขาวงามๆ เลยครับผมเนี่ย ส่วนไก่บ้านนี่ไม่เกี่ยวนะผม ไก่บ้านก็คือกลัวกินไปกินข้าวชาวบ้านครับผม นี่ครับผม เพราะว่าไก่จะไปกินข้าวเปลือกของชาวบ้านแล้วก็ไม่ได้ครับผม แก้มขาวครับผม พูดคุยกันได้นะผมนะ สอบถามมาได้ครับผม บ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม อันนี้ให้ชมคร่าวๆ ครับผม ถ้าไม่เอาไว้อย่างนี้ก็ให้ FC ดูไม่ได้ครับผม เพราะว่าเขาก็วิ่งเนาะ ต้องเอาเข้าเล้าไว้ นี่ครับผม เผื่อมีตัวถูกใจครับผม สำหรับคนรักไก่ต่อครับผม ก็สอบถามได้ผม พูดคุยกันได้ ทางเฟซก็บ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อ คงต้องแยกให้ดูแล้วครับผม เพราะว่ามันเยอะครับผม เป็นไก่หนุ่มครับผม เพื่อประกอบอาชีพครับผม โอเคครับผม ก็ท่านที่จะสนใจก็สอบถามได้ครับผม ที่ฟาร์มครับผม เป็นไก่ต่อบ้านเรา ช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้วเนาะ ใครที่ไปเที่ยวก็ขอให้มันหมานทุกท่านครับผม เอาคลิปนี้ก็จะลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามกับบ่าวบึงกาฬ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามครับผม ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เช่นเคยครับผม โอเคครับ ขอให้มันหมานออกพรรษานี้ครับผม อากาศเย็นๆ กำลังหนาวครับผม ช่วงนี้ก็หน้าหนาวเนาะ เริ่มหนาวแล้ว ไป ไป